บัดนี้เฮาวิธีดูแลเฮาดูแลจังไดเนาะฝรั่งนี่บักซีดานี่เนาะ
อันนี้ อั่น ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ค่ะ แปลงนี้
แป้งนี่ใส่ปุ๋ยขี้ไก่
แม่นค่ะ ใส่ขี้ไก่ ก็สิมี
อืม
ก็สิมีใส่ อั่น พวก อั่น ฉีดน้ำหมัก
อ๋อเป็นน้ำหมักสูตรของเฮา
แม่นค่ะ แม่นค่ะ เป็นน้ำหมัก
สูตรเป็นน้ำหมักของเพิ่นนะครับเป็น
น้ำหมักปลาค่ะ เฮ็ดเองค่ะ
อ๋อเฮ็ดเอง
แม่นค่ะ
หมักปลาจังไดเฮ็ดเพชรปลาแดกจังซี่บ่
คล้ายๆล่ะค่ะ
คล้ายๆเพชรคล้ายๆเอาปลาแดกมาฉีด
คือไปซื้อหัวปลาใส่ปลา พุงปลาเนี่ยค่ะในตลาด
อ๋อ ครับ ครับ
ไปขอเขามาซื้อเขามาแหน่จั่งซี้นะคะ
อืมแล้วก็มาหมักเอา
ก็มาหมัก ค่ะ แม่นค่ะ
โอ้ยสุดยอดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมาหมักเอาเด้อ แปลงนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นแปลงที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับหมู่บ้านบ่าวรุทธเองนะครับแล้วก็เพิ่นใช้พื้นที่แปดไร่นะครับในการมาขุดเอาต้องเว้าย้อนไปว่าบัตรมาขุดที่แรก บัตรมาขุดที่แรกคิดว่าสิไหวบ่
คิดว่าบ่ไหวดอกค่ะ เพราะว่าเฮ็ดงาน เฮ็ดงานประจำนำ บ่ค่อยมีเวลาดอกค่ะสิมีเวลาเฮ็ดแค่เสาร์อาทิตย์กับวันหยุด
อืม ครับ แม่นบ่
แม่นค่ะ คิดก็คิดอยู่ โอ๊ย คือเฮ็ดหลายแท้
ตอนแรกเนาะคิดผิดหรือคิดถูกแม่นบ่
แม่นค่ะแม่น แม่นค่ะ ก็เมื่อยอยู่ เฮ็ดแล้ว
อ๋อ
อุ๊ย มีความสุขเด้อค่ะ
อืมยิ่งมาเป็นปีนี่แม่นบ่
คือทุกคน แม่นค่ะ อั่น ทุกคนในครอบครัวนี่คือเกิดความสามัคคีเด้อค่ะ ความรักสามัคคีช่วยกันเฮ็ด
อืม
ค่ะทุกคนอยากเห็นผลผลิต
ครับ
ค่ะ ช่วยกันเฮ็ด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่สวนบุญเจริญสุขนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสวนแห่งนี้นะครับเป็นโคกหนองนานะครับพื้นที่แปดไร่นะครับแล้วก็มีการปลูกป่านะครับปลูกป่าไม้ยืนต้นนะครับ สามไร่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าอยู่นี่เป็นหยังจังผ้ามานะครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแค่สองปีนะครับเพิ่นประสบความสำเร็จในการเฮ็ดโคกหนองนานะครับสามารถสร้างรายได้ให้เจ้าของนะครับมื้อละห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับต่อมื้อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจากอ่าหน้าที่บ่มีหยังนะครับที่บ่สามารถอ่าก่อให้เกิดรายได้นะครับแล้วก็เป็นไม้ยืนต้นนะครับที่เรากำลังเห็นนะครับเพิ่นที่เพิ่นปลูกนะครับกำลังประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปลูกไม้ป่าเศรษฐกิจนะครับที่สามารถสร้างรายได้ให้เพิ่นนะครับอีกประมาณปีหน้าก็สามารถตัดได้นะครับอันนั้นก็คือปลูกไม้ยูคาครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องนะครับเขาไปคุยกับคุณแอลน้ำกันนะครับซึ่งเป็นเจ้าของสวนแห่งนี้ครับผมไปกันเลยครับ โอ้ โอ้ นี่ครับ แต่เพิ่นมารสชาติสิคือกันกับ กับฝรั่งขี้นก
ฝรั่งขี้นกบ้านเราเลยค่ะ
ฝรั่งบ้านเฮานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เพิ่น
ค่ะ
เพิ่นถือมีดให้เฮาก่อนนะครับนี่นะครับเด้อ บักซีดาบ้านเฮาแต่ว่าบ่มี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเยี่ยมน้องแอลนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อดีตนางงามเก่าพุทเตอร์ครับ <laughs> พ่อแม่พี่น้อง มาเฮ็ดเกษตรเนาะมาเฮ็ดเกษตรนะครับเดี๋ยวแนะแนะนำตัวให้พี่ให้น้องทั้งบ้านหูจักนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพรหมรินทร์บุญเจริญค่ะ
ครับผม
ค่ะ ชื่อเล่นชื่อแอลค่ะ
แอลนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ค่ะ
เสื้อบอว่าอายุสี่สิบแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ ยังสวยอยู่นะครับ เป็นจริงๆกับเป็นโมกันกับผมนี่แหละนะครับ เป็นโมเป็นโมกันนะครับวันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมอ่าเกษตรเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เขาเอิ้นนี่ยังก่อนที่ที่เฮาเฮ็ดนี่ไหม
โคกหนองนาจ้ะ โคกหนองนาโมเดล
โค คอกน้องนาโคกหนองหนองนาโมเดลนะครับ
จ้า
เปลี่ยนจากที่หน้ามาเฮ็ดโคกหนองนา
แม่นจ้ะ
นะครับ พื้นที่ของเฮาประมาณจักไร่ก่อน
ค่ะ รวม รวม รวมที่ขุด ที่เป็น เป็นช่วงที่ขุดนี่ประมาณแปดไร่ค่ะ
ประมาณแปดไร่
ค่ะ ก็สิมี สิมีไม้ป่าสามไร่
ปลูก ปลูกป่าสามไร่ทั้งหมดก็เป็นสิบเอ็ดไร่
ใช่ค่ะ แม่นค่ะ เป็นสิบเอ็ดไร่
เป็นสิบเอ็ดไร่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้เนื้อหานี่เข้มข้นแน่นอนนะครับพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าอ่าบ่น่าเชื่อว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าอ่าตอนเพิ่นเฮ็ดแรกๆนี่ผมก็มามาเบิ่งงานคือกันนะครับเฮ็ดแบบยังโล่งอยู่นะครับผ่านมาจักปีก็เฮาเฮ็ด
เข้า เข้าปีที่สองแล้วค่ะ
เข้าปีที่สองเนาะ
ค่ะ เข้าปีที่สอง
ได้เก็บผลผลิตแล้ว
ค่ะ ได้เก็บผลผลิตแล้วค่ะ
หลักๆเลยที่เฮาได้เก็บผลผลิตอีหยังครับ
ตอนนี้เป็นฝรั่งค่ะเป็นเป็นเป็นบักสีดากิมจูค่ะ
เป็นฝรั่ง เป็นบักซิดา
กิมจู
เก็บผลผลิตทุกมื้อ
ค่ะ แม่นค่ะ
แล้วก็ที่เห็นอีกอย่างหนึ่งก็กล้วยเนาะ
แม่นค่ะ
กล้วยนี่ได้เก็บตั้งแต่ปีแรก
แม่นค่ะ ได้เก็บแต่ปีแรก
แต่ว่าฝรั่งนี่ปีนี้ค่อนข้างที่จะออกหลาย
แม่นค่ะ ปีนี้ดกแรง ปีนี้
ปี
ห่อบ่ทันเลยจ้ะ
ฮอบ่ทันเนาะ
ค่ะ แม่นจ้ะ
นะครับแล้วก็เพราะว่าขุดสาขุดบ่อนะครับ ก็ต้องมีปลาปลากับบ่แม่นหน่อยคือกัน
ค่ะ
ปลากับบ่แม่นหน่อยคือกัน เดี๋ยวพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับว่าเพราะว่าจูใจอีหลีมื้อนี้นะครับ เปิดเคล็ดลับนะครับเฮ็ดจังไดเพิ่นจังประสบความสำเร็จแบบนี้นะครับตำราแก้จนนะครับ เกี่ยวกับการเกษตร มีอีหลีบอนะครับมื้อนี้เฮาสิมาคุยกับคุณแอลนี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับจุดนี้น่าสนใจครับพ่อแม่พี่น้องอุ้ยเป็นตอนซ่อนแห้งนะครับฝรั่งเด้อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอุ้ยเหลือเสือฝรั่งเพิ่นนะครับเฮ็ดได้สองปีนะครับแล้วก็ตัวนี้ทุเรียน
ค่ะ ทุเรียน
ทุเรียนนาดินทรายด้วยครับ
ค่ะ ทุเรียนสองปีค่ะ
สองปีป้าดสองปีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสิได้กินหน่วยอีหลีตัวนี้เออปกติเขาปลูกแบบนี้เขาปลูกเป็นบ่ฮะทุเรียนฮะ
อุ๊ย บ่ บ่ บ่รู้คือกันเด้อค่ะ อันนี้ก็บ่เคยปลูกคือกัน
อันนี้มาทดลองเนาะ
ทดลองค่ะ ทดลอง
ทดลองเพราะว่าจริงๆเขาเห็นแต่พวกอ่าขาส้นศรีสะเกษก็จะเป็นกันทรากศรีลัด
แม่นค่ะ
อ่าขุนหารผู้เพิ่น
แม่นค่ะ เป็นพวกดินแดงเนาะ เขาปลูกกัน
เออแมน
แต่อยู่นี่เป็นดินทรายเด้อจ้ะ
แมนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอุ้ย
เพิ่น เพิ่นก็จะ เพิ่นจะบ่ค่อยงามดอกจ้ะ
ครับ
ค่ะ คือ
อันนี้ก็
คืออยู่นี่อะปลูกขอแต่เพิ่นรอดก็ ก็มีแรงแล้วค่ะเพิ่นปลูกค่ะ <chuckles>
ก็มีแห้งแม่นบ่ นะครับ แต่ว่าเขาต้องไปหนีก่อนครับเพื่อเศรษฐกิจของเพิ่นเฮ็ดรายได้เพิ่นทุกมื้อนะครับ อันนี้คือเฮาต้องมาเบิ่งเลยนะครับ คือฝรั่งนะครับพ่อแม่พี่น้องเขาเอิ้นว่าฝรั่งพันธุ์หยังก่อนครับ
ต้นนี้กิมจูค่ะ
กิมจู
ค่ะ กิมจู
กิมจูเป็นปลูกจังไดคือได้ดกได้งามแท้นอ นะครับอู้สังเกตเบิ่งเด้อครับเด้อนะครับได้ยินข่าวว่าจนห่อบ่ทัน
แม่นค่ะห่อบ่ทันเด้อค่ะ
อ๋อห่อบ่ทันนะครับ
เนี่ยค่ะ ตอนนี้ห่อบ่ทันเด้อค่ะเนี่ย
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เนี่ย
โอ้ยสุดยอดแห้งจนห่อบ่ทันเด้อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับโอ้ย
อันนี้ยิ่งตัดตัดยอดยิ่งแตกเลยค่ะ
อืม
ยิ่งแตกยิ่งเป็นดอกเป็นหน่วยออกมา
ครับบัดนี้เฮาวิธีดูแลเฮาดูแลจังไดเนาะฝรั่งนี่บักซีดานี่เนาะ
อันนี้อันใส่ปุ๋ยขี้ไก่ค่ะแปลงนี่
แป้งนี่ใส่ปุ๋ยขี้ไก่
แม่นค่ะใส่ขี้ไก่กะสิมีกะสิมีใส่อันพวกอันฉีดน้ำหมัก
อืม อ๋อเป็นน้ำหมักสูตรของเฮา
แม่นค่ะ แม่นค่ะเป็นน้ำหมัก
สูตรเป็นน้ำหมักของเพิ่นนะครับเป็น
น้ำหมักปลาค่ะเฮ็ดเองค่ะ
อ๋อเฮ็ดเอง
แม่นค่ะ
หมักปลาจังไดเฮ็ดเพชรปลาแดกจังซี่บ่
คล้ายๆล่ะค่ะ
คล้ายๆเพชรคล้ายเอาปลาแดกมาฉีด
คือไปซื้อหัวปลาใส่ปลาพุงปลาเนี่ยค่ะในตลาด
อ๋อ ครับ ครับ
ไปขอเขามาซื้อเขามาแน่สินะคะกับมาหมักื
อ มแล้วก็มาหมักเอา
ค่ะ แม่นค่ะ
โอ้ยสุดยอดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมาหมักเอาเด้อแปลงนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นแปลงที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับหมู่บ้านบ่าวรุทธเองนะครับแล้วก็เพิ่นใช้พื้นที่แปดไร่นะครับในการมาขุดเอาต้องเว้าย้อนไปว่าบัตรมาขุดที่แรกบัตรมาขุดที่แรกคิดว่าสิไหวบ่
คิดว่าบ่ไหวดอกค่ะเพราะว่าเฮ็ดงานเฮ็ดงานประจำนำบ่ค่อยมีเวลาหรอกค่ะสิมีเวลาเฮ็ดแค่เสาร์อาทิตย์กับวันหยุด
อืม ครับ แม่นบ่
แม่นค่ะคิดก็คิดอยู่โอ๊ยคือเฮ็ดหลายแท้
ตอนแรกเนาะคิดผิดหรือคิดถูกแม่นบ่
แม่นค่ะ แม่นค่ะก็เมื่อยอยู่
อ๋อคิดคิดผิดก็คิดถูกว่าเอ๊ะเราปกติเราต้องไปแต่งตัวงามๆไปย่างห้าง
ค่ะ แม่น ใส่ส้นสูงเด้อจ้ะ
ใส่ส้นสูงไปย่างห้างแม่นบ่เราต้องมา
ค่ะใส่ส้นสูงปากแดงเลยเด้อ
เออเราต้องมาย่างในสวนในนั่นในนี่ตอนตอนแรกๆก็ท้ออยู่แม่นบ่
ค่ะ แม่นค่ะ ท้อค่ะท้อเมื่อยแรงเลยค่ะบ่ไหวแบบเพลียทุกมื้อ
ท้อ เมื่อยแรง เพลียทุกมื้อเนาะ
แต่แต่พอได้เฮ็ดแล้วก็
เพราะว่าเราได้ลงทุนไปแล้วแม่นบ่เงินทองก็มาอยู่นี่แล้วแม่นบ่
แม่นค่ะ แม่นค่ะ แต่พอพอได้เฮ็ดแล้วอุ๊ยมีความสุขเด้อค่ะ
อืมยิ่งมาเป็นปีนี่แม่นบ่
คือทุกคน แม่นค่ะอันทุกคนในครอบครัวนี่คือเกิดความสามัคคีเด้อค่ะความรักสามัคคีช่วยกันเฮ็ด
อืม
ค่ะทุกคนอยากเห็นผลผลิต
ครับ
ค่ะช่วยกันเฮ็ดเฮ็ดเมื่อยแล้วก็เล่นน้ำกันจับปูจับปลากินโอ้มีความสุขหลายค่ะค่ะ
อ๋อ มีความสุขแม่นบ่ โอ้ยสุดยอดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้แนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้ก็คือฝรั่งนะครับอีกพันธุ์หนึ่งนะครับที่เพิ่นอ่าคุณแอลนะครับเพิ่นได้ปลูกไว้ในสวนนะครับ
เขาเรียกหงเปาสือค่ะ
หงเป่าสือครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ค่ะฝรั่งฝรั่งไส้แดงฝรั่งหงเปาสือ
ฝ ฝรั่งไส้แดงนะครับพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นเพิ่นพันธุ์นี่เพิ่นสิปลูกยากแน่ดอกค่ะใบงามงามแต่ว่าลูกบ่ดกเด้อค่ะ
อืม อ๋อเพิ่น
แต่ว่าเดี๋ยวมาตัดแต่งให้เพิ่นให้แสงเพิ่นเข้าถึง
ครับ
เพิ่นจะบ่ทันได้ปานใด
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับกินได้เลยนะครับอยู่นี่เพิ่นว่าไม่ไม่มีสารเคมีนะครับเสร็จเสือเสือเนี่ยเพิ่นว่านะครับเดี๋ยวผมสิลองปาดให้พี่ให้น้องนะครับเบิ่งนะครับว่าไส้แดงจริงไหมนะครับเพราะว่าคุณแอลเพิ่นว่า
แต่ว่าคันเพิ่นเพิ่นแก่แรงเพิ่นสิบ่ค่อยแดง
ไส้ อ๋อแต่ว่าตัวที่เฮาปาดนี่บ่ฮู้ว่าจังไดเด้อครับเด้อเดี๋ยวก่อน
บ่ทันอันนี้ปานใด
ผมว่าสิปาดขึ้นในโทรทัศน์มันสิเป็นบ่ ปาด
สีแดงค่ะ
โอ้ โอ้
นะคะ
นี่ครับ แต่เพิ่นมารสชาติสิคือกันกับ กับอ่าฝรั่งขี้นก
ฝรั่งขี้นกบ้านเฮานะคะ
ฝรั่งบ้านเฮานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้คุณ
ค่ะ
เพิ่นถือมีดให้เนาะก่อนนะครับนี่นะครับเด้อ บักซีดาบ้านเฮาแต่ว่าบ่มีเม็ดนะครับเขาก็ลูกใหญ่ บักซีดาหินบ้านเฮานะฮะ เพิ่นว่า หอมคือกัน อือหือเบิ่งลำพูแอวเบิ่ง ส่วนนี้ มีดีหลายๆอย่างเนาะ อือหือ นี่คันผู้ใดจะต้องการพันธุ์เฮ็ดจังไดเนี่ย ก็ต้องโทรมาสอบถามก่อนเนาะ
โทรมาก่อนค่ะ
เบอร์ถ่ายคลิป เบอร์ถ่ายคลิปถ้าผู้ใดอยากได้แบบนี้นะครับ ตอนให้แน่จ่ายค่าตอนดอกเพิ่นก็เอานะครับเพราะว่าเพิ่นเรื่องบ่บ่บ่หลายนะครับคุณแอลเนี่ยเพิ่นเรื่องเรื่องไม่เยอะนะครับ กินกินซื่อๆมันสิหวานอมเปรี้ยวด้วยครับเนี่ย ผู้ใดเคยกินบักซิดาตอนไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายในป่านเออรสชาติเดียวกัน แต่ว่าอันนี้เพิ่นสิหน่วยใหญ่กว่านะครับงั้นเขาสิย่างเลาะเบิ่งอีกนะครับพ่อพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าสวนนี้มีหลากหลายแห่ง นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับอีกจุดหนึ่งนะครับพื้นที่ทั้งเบิดแปดไร่ครับพ่อแม่พี่น้องครับอุ้ยยางเนี่ย บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นพื้นที่หน่อยๆเด้อครับพื้นที่แปดไร่นะครับคุณแอลเพิ่นก็อ่า กำลังนี่นะครับกำลัง อ่าโซนนี้นะครับเพิ่นปลูกไว้หลายอย่างนะครับก็นอกจากที่เฮาเบิ่งมากก็จะเป็นฝรั่งโซนนี้ก็ยังมีฝรั่งฝรั่งนี่เป็นหยังเฮาจะปลูกปลูกไว้ตลอดแบบนี้เนาะ ปลูกหลายแห่ง
ฝรั่งมันมันให้รายได้ไวนะจ๊ะ
อ๋อ
เป็นพืชระยะสั้นน่ะปลูกประมาณเจ็ดแปดเดือนมันก็ให้ผลผลิตแล้วค่ะ
อ๋อก็คือคันเฮามีพอมีพื้นที่เฮาก็ควรจะปลูกพืชที่สามารถสร้างรายได้เร็วๆให้แม่นบ่
แม่นค่ะแม่น
เนาะประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะครับคุณแอลว่านะครับ เนี่ย
อัน
หน่วยไหม
อันนี้สิเป็นฝรั่งปลอดสารเด้อค่ะเบิ่งเพิ่น คือคือแบบเพิ่นสิบ่ได้ฉีดยานะคะ
บ่มียาบ่มีสารเคมีเลย
เพิ่นบ่มีสารเคมีค่ะลูกเพิ่นก็สิบ่ค่อยงามปานใดดอก
อืม
เพราะว่าอันอยู่นี่ก็ปลูกบ่หลายปานใด
ก็ปลูกหลายอยู่ได้แปดไร่ก็เกือบเต็ม
ปลูกคือคือปลูกขายตามหมู่บ้านนะจ๊ะบ่ได้แบบบ่ได้เอาออกสู่ตลาดนะค่ะ
<laughs> อ๋อ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
นี่ค่ะ มันก็สิบ่ค่อยงามปานใดนะคะแต่ว่าหวานกรอบค่ะ
อ๋อ หวานกรอบแม่นบ่
แม่นค่ะ
นะครับพี่โดกโดกครับพ่อแม่พี่น้องครับพี่ ปลูกสองปีนะครับไร่ได้มีตั้งแต่แปดเดือนนะครับในการปลูกฝรั่งนะครับอ่า เพิ่นว่า เอาเคล็ดลับใหม่ก่อนนี้นี่นี่มาเบิ่งตัวนี้คือแตกยอดแตกหยังแต่เฮาดูแลจังไดนอนนี่ นี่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 ครับพ่อแม่พี่น้องครับแตกยอดแตกหยังออกมานะครับแตกหน่วยอ่อน
อันอันนี้มันห่อบ่ทันเนาะค่ะถ้าเป็นจั่งซี้คือถิ่มเลยเด้อค่ะ
อืม
เก็บถิ่มเลย
อ๋อ
ต้นเพิ่นบ่ค่อยสมบูรณ์ดอก
ครับ
ห่อถิ่มแล้วเราบ่เอานี่เราสิห่อไว้กิ่งละลูก
อ๋อคือคือเอาเอาหน่วยบ่หลาย
แม่นค่ะสิเอาไว้หน่วยบ่หลาย
เอาไว้หน่วยบ่หลายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมีการตัดแต่งกิ่งตลอดแม่นบ่
ค่ะ แต่งค่ะ เพิ่นเพิ่นสิได้แตกแตกยอดปุ๊บสักพักเพิ่นืเพิ่นก็สิเป็นลูกค่ะ
อ ม
เป็นดอกออกมา
นี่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 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเคล็ดลับของคุณ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
คุณแอลเด้อครับเด้อผู้ใดเฮ็ดฝรั่ง
ถ้า ถ้าเพิ่นเป็นจั่งซี้ก็คือเอาออกไปเลยค่ะบ่ต้องเอาไว้ เพราะว่าเคยเคยเอาไว้แล้วค่ะด้วยความเสียดาย
อ๋อ
มันหักไหมค่ะหักบัดนี้บ่ได้ผลผลิตเลยนะคะหักถิ้มเลย
อืม อ๋อ อ๋อหันต้องหักถิ่มเลย
แม่นค่ะ ต้องต้องต้องกลั้นใจบ่ต้องเสียดาย
ต้องอ๋อ รู้สึกว่าเฮาสิแต่งให้เพิ่นเป็นพุ่มๆแบนๆเนาะ
ค่ะให้มันเก็บง่าย
อ๋อบ่ได้เอาไว้ว่าต้องต้องสูงนะครับนี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
นี่ค่ะเพิ่นก็บ่ค่อยงามดอกค่ะ
อืมขนาดบ่ค่อยงามเนาะ
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวกินได้เลยบ่นี่
<laughs> กินได้เลยค่ะ
กินได้เลยเซ็ตเซ็ตเสือหน่อยนึง
เอาใส่เสื้อจักหน่อย
เซ็ตเสือสักหน่อยนะครับเดี๋ยวสิยำให้เบิ่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ ยำให้เบิ่ง อืมหวานเด้อครับเด้อ หวานหวาน มันเป็น ธรรมชาติเนาะของของเขาธรรมชาติมันเลยหวาน
ค่ะ หน้าหน้านี้ฝนตกใส่หลายเพิ่นก็สิจืดๆนิดนึงค่ะ
อืม กระเจียวเพิ่นหลายหลายครับพ่อแม่พี่น้องครับ
นี่ค่ะดอกกระเจียว สิฝังฝังฝังแซมไว้ทางข้างๆเลยจ้ะ
อืม
ดอกกระเจียว
เป็น เป็นอย่างเขาจะปลูกไว้ไกลกันแบบเนี้ย
เพิ่นได้น้ำ
อ๋อ
จุดประสงค์คือเราบ่เราสิใส่น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด ค่ะ
อืม
คือเรารดนี่ปุ๊บมันก็ได้ดอกกระเจียวก็ได้
ดอกกระเจียวก็ได้
แม่นค่ะ ถึงถึงเวลาหน้าแล้งมามันหายหมดเลยค่ะตรงนี้
โอ้
ดอกกระเจียวจะบ่มีบ่มีเลยค่ะสิแนมบ่เห็นดอกกระเจียวเลย
อ๋อ
ค่ะพอพอฝนตกมาปุ๊บดอกมันขึ้นมาก่อนใบเลย
คือ อ๋อนี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับอู้ไปตอนซ่อนดอกกระเจียวเพิ่นเด้อนี่นี่คุณแอลเนี่ยเด็ดเด็ดเด็ดมาเบิ่งเนี่ย
ค่ะ
สวยๆเลยเนี่ย
ต้นต้นนี้เพิ่นสิเริ่มแก่แล้วเด้อค่ะ
อ๋อเพิ่นสิเริ่มแก่ละ
แต่ว่าเพิ่นก็ยังกินได้อยู่ค่ะเนี่ย
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
นี่ค่ะ
ดอกกระเจียว บ่อึดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบ่อึดเลยนะครับ ผักหญ้าเนี่ยก็สร้างรายได้แม่นบ่
ค่ะ นี่ก็เป็นรายได้แล้วค่ะ
เอานี่ก็เป็นรายได้เนาะ
ค่ะ
ขายกำละสิบบาทแถวบ้านเฮา
แม่นค่ะ
บ่บ่พอกันนะครับ
ค่ะ
อืม
พันพันธุ์นี่พันธุ์นี่เป็นกระเจียวหวานเนี่ยค่ะ
ครับ
กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง
อืม
สั่งสั่งพันธุ์มาค่ะตัวนี้
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าปลูกเต็มสวนเลย
เต็มค่ะ เต็ม
เต็มสวนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอิหยังที่สร้างรายได้ให้เพิ่นนะครับเพิ่นก็เพิ่นก็ปลูกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเก็บขายตลอดนะครับมีรายได้นะครับได้ยินข่าวว่ารายได้สูงสุดพันเป็นพันก็มีต่อมื้อ
ค่ะ แม่นค่ะ เป็นพันธุ์ก็มีค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
ก็ขายนี่ล่ะขาย ขายของในหัวในสวนเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
เก็บอย่างละเล็กอย่างละน้อยเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับสะสมกันไปนะครับพอ
แต่ว่ายายยายเลาก็สิมีรายได้ของเลาทุกมื้อแหละค่ะ มื้อละสองสามร้อย
มื้อละสองบ่ต่ำเนาะ
ค่ะถ้า ค่ะ ขั้นต่ำของเลาล่ะ
ขั้นต่ำนะครับเพราะว่าเก็บไปนิดๆหน่อยๆก็สองสามร้อยก็ได้แล้ว
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
อืมสุดยอดครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่เพิ่นเอามาให้ชิมเด้อเพิ่นว่าดอกกระเจียวเพชรน้ำผึ้งครับพ่อแม่พี่น้องครับกินดิบได้เลย อืม สมุนไพรแท้ๆครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ก็ปนกับตำบักฮง นะครับ เป็นไหนต้องกินได้เพราะว่าผมเป็นคนมากินผักอยู่แล้วนะครับผมก็กินได้ เนี่ยนะครับคุณแอลนะแบบนี้ยิ่งอร่อยนะครับ แซ่บครับ เอาอีกเอาอีก
เอาอีก เก็บไปได้อ่อนๆ
แซ่บครับแซ่บครับแซ่บเดี๋ยวผมตามมันไปก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่า ต่อจากนี้นะครับผมจะพาผมไปเบิงสวนป่านะครับ ปลูกได้ สองสามปีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผลผลิตได้แล้วนะครับ ไม้เศรษฐกิจนะครับไม้ยูคานะครับ จากพื้นที่ที่ บ่มีประโยชน์อิหยังเลยนะครับ แล้วก็บ่เคย เฮ็ดหน้านะครับ หน้าสามไร่ได้เฮ็ดได้เทื่อละสอบสองสอบนะครับ แต่ว่าพอเพิ่นมาปลูกยูคานี่เพิ่นบอกว่าต่อไปเพิ่นสิมีรายได้ตลอดครับกับการปลูกไม้ชนิดนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเราสิตามไปเบิ่งนำกันครับ มาสู่เสร็จอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่จุดสนใจก็คือ ไม้ป่านะครับ เป็นไม้นะครับพ่อแม่พี่ พ่อแม่พี่น้องครับนี่นะครับไม้ อ่าตัวนี้เป็นไม้สักเนาะ
ไม่ซักค่ะอันนี้สองสองปีแล้วค่ะ
ไม้สัก ปลูกสองปี ปอด ปลูกสองปีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ลำต้นเขาก็ใหญ่แล้ว
อืมพี่นะครับ ปลูกสองปีนะครับไม้นะครับเอาเป็นหยังจังเฮาเฮ็ดแบบนี้เฮาจังเอาไม้มามาใส่น้ำเนาะ
ก็คือที่เพิ่นว่าอั่น หลักๆเราก็อยากได้ปลูกไม้ป่าเนี่ยแหละค่ะ อยากได้ไม้ป่าเนี่ยแหละบัดทีนี้อันพวกไม้ไม้ที่มันพืชล้มลุกพวกพวกที่พืชอายุสั้นเนี่ยก็คือมันเป็นประโยชน์เราเราสิได้ผลประโยชน์คือช่วงระยะระยะสั้นแต่แต่อันนี้มันเป็นระยะยาว
อืม ระยะเริ่มแรง อ๋อ
กว่าพวกนี้สิใหญ่
ครับ
ก็ใช้เวลาหลายปีแต่เราก็เก็บเกี่ยวผลผลิตพวกนี้ได้หลายแล้ว
อื
ค่ะ
มเป็นขั้นเป็นตอน
แม่นค่ะ
เป็นขั้นเป็นตอนเนาะสำหรับการมาเฮ็ดแบบนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่าอ่าพืชผลไม้ต่างๆนะครับ
ค่ะ
เพิ่นก็เก็บผลผลิตอันนั้นก็คือเกี่ยวกับการอ่าการมีรายได้ทุกปีนะครับ แต่ว่าคันไม้ระยะยาวนะครับ ก็จะเป็นอ่าเป็น อ่าบัตรสุดท้ายนะครับ บัตรที่ เป็นไม้ที่อ่าเป็นรายได้รายได้บั้นปลายเนาะ
แม่นค่ะเกษียณค่ะนี่เป็นเงินเกษียณฝากไว้นี่ล่ะค่ะ
เกษียณนะครับ เป็นฝากเงินกับต้นไม้คือเพิ่นว่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับสิพาพี่พาน้องนะครับย่างเข้าไปอีกนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าพื้นครับผมครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เฮากลับมาอยู่เป็นโซนสุดท้ายนะครับ เป็นโซนป่าครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้คุณแอลเพิ่นกะปลูกยูคาเนาะครับคุณแอลเนาะ
ค่ะในส่วนตรงนี้พื้นที่ประมาณสามไร่นะคะ ก็คือตอนแรกก็ปลูกยูคาเนาะค่ะ
อืม ครับ
ยูคามันเป็นไม้ที่แบบว่า สี่สี่ห้าปีมันก็ตัดได้แล้วแม่นบ่คะ
อืมครับ ตอนตอนนี้เขาปลูกเลยจักปีนี่
ตัวนี้ได้
เขาปีที่สามบ่
เข้าปีที่สี่
เขาปีที่สี่
แม่นค่ะ
เนาะเขาปีที่สี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับล่ำกำลังงามๆเนาะนะครับอันนี้ล่ำใหม่ อ่าเอาต้องถามย้อนไปว่าเป็นหยังเขาจังปลูกยูคาก่อน
เอออ่าอันนี้อันนี้คือจริงๆแล้วเจ้าของนั่นอยากปลูกป่า
อืม
บัดทีนี้ก็ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดสิ สิได้ปลูก เพราะว่าครอบครัวบ่มีไผให้ปลูกนะค่ะ
<laughs>
เพิ่นบ่เห็นด้วย ก็เลย
อืม
ก็เลยมีความคิดว่าปลูกยูคา บอกเพิ่นว่าปลูกยูคา
ครับ
ค่ะ แต่ซึ่งจริง ๆ แล้วอยากให้เห็นนะคะ เป็นไม้ป่าทั้งหมดค่ะที่แซมอยู่ข้างในตรงนี้ค่ะ
อ๋อนี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับมีกะทินรงค์เนาะ
นี่ค่ะ มีทุกสายพันธุ์ค่ะ ตัวนี้กะทิณรงค์ค่ะ
แล้วก็
นี่ค่ะ เป็นไม้ป่าทั้งหมดเลยค่ะที่ปลูกแซมๆไว้
แล้วก็ พะยุงเนาะ
ค่ะ อัน อันนี้คือจุดประสงค์หลักเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ จุดประสงค์หลัก
แต่ว่าที่เขาที่เขาเห็นอยู่ก็คือเป็นไม้เศรษฐกิจอีกอย่างก็คือจะเป็นไม้ยูคาเนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
นะครับตัดตัดลงนี่ก็คือจะเป็นอีกประมาณสามปีก็ได้ตัดใหม่
แม่นค่ะ
ได้มีรายได้ตลอด
ค่ะ ให้มันมีรายได้ตลอด
มันมีรายได้ตลอดโดยการปลูกเทื่อเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นก็เลยปลูกยูคานะครับแล้วก็แซมด้วยไม้ป่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับไม้ป่าก็ใหญ่ไปนำยูคานะครับ
อันนี้เป็นยางนาค่ะ
อ๋อยางนานะครับ
ค่ะอันนี้ลงเชื้อเห็ดหรอกค่ะ
ลงเสือเห็ดแล้ว
ค่ะ ลงเชื้อ
จริงๆก็เห็นบางหันเขากับมะย่างเก็บเห็ดแซวอยู่
แม่นค่ะ
ตอนนี้เห็ดเห็ดปวกกำลังออก
ค่ะ เห็ดปวกกำลังออกตอน
เห็ดปวกกำลังออกนะครับ
นี่ค่ะ
นี่ครับ
มีแต่ไม้ป่าค่ะ ตัวนี้ก็ประดู่ค่ะ
ครับ
ปลูกแซมไปหมดเลยค่ะ
นี่อยากให้เห็นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นปลูกเพิ่นปลูกไม้ป่าอ้าววันนี้มองนี่เป็นหยังเป็นหยังเขาเขาจะเอามาปลูกป่าบ่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
มันเป็นที่โนนนะจ๊ะ ที่สูง
อืม
น้ำเพิ่นจะบ่ค่อยมีค่ะตรงนี้
ก็คือเฮ็ดข้าวมาตลอดชีวิตตั้งแต่พ่อแม่รุ่นปู่รุ่นย่ามากับกับบ่ได้เต็มที่
มันบ่ได้ผล ผลผลิตค่ะตรงนี้มันบ่ได้
บ่ได้เป็น
แม่นค่ะ
อ๋อ
สามไร่นี่ได้
มัน
ได้ข้าวอยู่ประมาณสองสามสอบแค่นั้นเลยค่ะ
อ๋อลงทุนไปซื่อๆ
ค่ะ แม่นค่ะ
ก็เลยว่าเฮ็ดป่าดีกว่า
แม่นค่ะ อันนี้ถ้าแม่นเฮ็ดออกนี่ได้หลายให้เนี่ยค่ะ รายได้
อืม
ค่ะ
รายได้แม่นว่า
แม่นค่ะ
นอกนอกจากปลูกป่าบ่บ่แม่นว่าได้แต่ต้นไม้คือเพิ่นว่าได้เฮ็ดพร้อมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ปลูกยูคาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้ก็สี่ปีนะครับสิได้ผลผลิตแล้วนะครับสามารถจริงๆก็สามารถเอาไปเฮ็ดคอกงัวได้นะครับนี่
ค่ะ ค่ะ
นี่ไม้ใหญ่ๆแล้วก็ยาวๆเนาะ
ค่ะ
สูงสูงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเฮาเฮามีระยะการปลูกบ่ครับอันนี้
อันนี้สิปลูกห่างเด้ค่ะ
ปลูกห่างอยู่แม่นบ่
ปลูกปลูกห่างค่ะนี่ สองเมตรห้าสิบ
สองเมตรห้าสิบ
แม่นค่ะ
อ๋อบัดนี้เรียงแถวมาจังซี่เด้
ทางทางนี้เมตรหนึ่งค่ะ ทางนี้เมตรหนึ่ง
อ๋อ เมตรหนึ่งนะครับแล้วก็แต่ว่าช่องว่างนี่
ค่ะทางนี้สองเมตรห้าสิบ ห่างอยู่ค่ะ
ช่องว่างนี่สองเมตรห้าสิบเพื่อจะลงไม้ป่าเนาะ
ค่ะ
นะครับ
จุดประสงค์คือจะลงไม้ป่าไว้นะคะ
อ๋อแบบข้องกลางเพื่อจะลงไม้ป่านะครับแต่ว่าปลูกดีๆนะครับมีมีพันธุ์มีหยังบ่ไม้ยูคาเอามาลงนี่ไหมมีพันธุ์บ่พันธุ์กระดาษพันธุ์อันนั้นอันนี้พันธุ์
ตรงตรงนี้ แม่นค่ะ มันเป็นของ เอส ซี จี ไหมคะ
อ๋อของ เอส ซี จี ก็คงจะเป็นไม้ไม้เนื้อเยื่อเนาะไม้กระดาษ
แม่น แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ไม้เนื้อเยื่อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับถ้าเป็น เอส ซี จี ผู้แต่ว่าต้นล่ำซื้อดีดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผู้ใด สนใจมาสอบถามเพิ่นได้เด้อครับเด้อเอาไปเฮ็ดคอกงัวกำลังพอดี
ค่ะ ค่ะ
กำลังพอดีเฮ็ดคอกงัวครับ นี่ ลงไว้พื้นที่สามไร่เต็มเบิดครับพ่อแม่พี่น้องครับอู้เป็นตะเบิงของเพิ่นเด้อครับ เด้อเฮ็ดนาได้เขาเท่าละสอบสองสอบนะครับ คุณแอลว่านะครับ แต่ว่ามาปลูกป่านี่ ได้ ผลผลิตดีแล้วครับ ปีที่สี่แต่ว่าระบบน้ำระบบหยังมีบ่อยู่ในป่าแบบนี้
บ่ บ่มีเลยจ้ะ บ่มี
บ่มีแม่นบ่
บ่มีเลยค่ะ
บ่มีคือใหญ่เนาะ
ค่ะ นี่ค่ะ
ปลูกถิ่มปลูกหยังก็ใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพิ่นว่าระบบน้ำบ่มีแล้วก็ปลูก หาตัว
เพิ่นพึ่งพาอาศัยกันน่ะค่ะ ค่ะ
อ๋อ ตัวตายตัวหยังก็บ่มีเนาะ
ค่ะ
เกือบแม่นว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แม่นค่ะ อยู่นี่ รอด รอดรอด
ร้อย อืมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับในการรอด
สำหรับการปลูกต้นไม้พวกนี้เนาะค่ะ ถ้าเฮ็ดสวนเฮ็ดโคกหนองนานี่ปัญหาหลายอีหลีเด้อค่ะ
ครับ
คือ น้ำนี่สำคัญแรงปัจจัยหลักคือ
อืม
คือน้ำ
ครับ
ค่ะ ถึง ถึงเวลาหน้าแล้งหน้าหยัง หยังมานี่ สิโตนต้นไม้เนี่ยค่ะ เขาสิเหลืองทั้งแปลง
อืม
ค่ะ โดย โดยน้ำเขาบ่พอ
ครับ
อยู่นี่ อยู่นี่สิใช้ สิมีวิธีอย่างหนึ่งนะคะ สิได้ใช้เบิ่ง
ครับ
คือสิใช้การห่มฟาง ห่มแบบหนาเลยเด้อค่ะ
อ๋อ ครับ
คือแบบ เอามานี่คือสูงประมาณนี้เลยนะคะต่อต้น
อ๋อต่อต้นนะครับ
คือเวลาเราห่มเข้าไปแล้วปุ๊บนี่ค่ะสิเป็นฟางเขาสิเปื่อย
อืม
พอเปื่อยเสร็จปุ๊บเขาเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้เด้อค่ะค่ะ
เขาเป็นปุ๋ยเนาะ
แม่นค่ะ นี่นี่คือฟางล้วนๆเด้อค่ะนี่
อ๋อ
ที่เห็นเห็นนี่
ครับ
เขาสิ เขาสิห่มช่วงหน้าแล้ง
เป็น เป็นหนาแรง
แม่นค่ะ เขาแล้วนี่คือเราขนมาใส่เลย
อ๋อตัวนี้คือเคล็ดลับของสวนเฮาล่ะ
แม่นค่ะ
นะครับเฮ็ดจังไดก็คือหน้าแล้งต้นไม้สิบ่เหี่ยวแม่นบ่
แม่นค่ะ แม่น
นะครับเพราะว่าพอให้น้ำไปเพิ่นอ่าเพิ่นก็ฟางเพิ่นก็จะอุ้มน้ำเนาะ
ค่ะ
นะครับฟางเพิ่นก็จะอุ้มน้ำนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือเคล็ดลับของสวนเพิ่นนะครับบู๊เบิ่งเนี่ยเป็นตอนซ่อนนะครับบัก
ค่ะ
อันนี้เพิ่น นี่ครับ
เดี๋ยวงาม
อู้บักเขือเนาะ นะครับนอกจาก นี่คือบักเขือนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมะเขือขาว นะครับโอ้ แล้วก็ที่เห็นสังเกตได้นะครับก็คือเป็นต้น อ่าตะไคร่นะครับใบชีไข่นะครับเด้อเพิ่นก็มีการปลูกไว้ตลอดนะครับ เป็นแนวกันดินเนาะ นะครับกันดินพังนะครับแล้ว
แม่นค่ะ อันนี้ อันนี้ปลูกไว้กันดินพังหนึ่งล่ะ
ครับ
สองคือดินเพิ่นสิชุ่มชื้นตลอดเด้อค่ะ
อ๋อ
เป็นหยังคือบ่ตัดขายแบบงาม ผู้นั้นผู้นี้มาถามซื้อบ่ขายเด้อค่ะ
ครับ อืม
เพราะว่าเบิ่งแล้วมันบ่คุ้ม บ่คุ้มกันเลย กิโลละห้า กิโลละห้าบาทจั่งซี้
ครับ
อุ๊ย เราปลูกมานี่ เราเอามันไว้จั่งซี้ เราได้ประโยชน์หลายกว่าห้าบาท
อ๋อเอาประโยชน์แนวใดเนี่ย
ค่ะ คือเพิ่นดิน ดินเพิ่นสิชุ่มตลอดค่ะข้างล่างตรงนี้ค่ะ
อืม
มันสิเป็นปุ๋ย
คือเพิ่นคุ้มเพิ่นคุ้มดิน
แม่นค่ะ มันสิคลุม คลุมดินให้เรา
ครับอืมเบิ่ง
ดินข้างล่างนี่งามเลยค่ะ
นี่ครับพ่อพี่น้องครับเพิ่นว่า คุมดินนะครับ เด้ออู้ต้นนี่ บักทุเรียนนะครับ บักทุเรียนนะครับ อ่าปลูกปลูกโดนเลี้ยงนี่ต้นนี้ขึ้นใหญ่กว่าโมแท้
สองปีค่ะ
สองปีป๊อดทุเรียนสองปีเด้อครับ
แม่นค่ะ สองปี
เด้อ ใหญ่แห้งนะครับ ทุเรียนสองปี สูงถ่วมหัวสิได้กินหน่วยอีหลี
ค่ะ
นะครับต้นนี้สิได้กินหน่วยอีหลีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับโอ้สุดยอดนะครับ สวนเนาะ ในน้ำมีปลานะครับ บ้านนี้ในบนบกก็มีต้นไม้นะครับ มีสวน มีพืชผักหลายสิ่งหลายอย่างครับพ่อแม่พี่น้องครับ นับบ่เบิดนะครับเฮ็ดได้แค่สองปีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับคนเฮ็ดจริงนะครับแล้วก็เพิ่นว่าต้องสามัคคีกันเฮ็ดนะครับ อันนี้นะครับเฮ็ด สามัคคีกันเฮ็ดนะครับเฮ็ดจังไดให้สิให้ได้ผลสำประสบความสำเร็จครับเนี่ย อ่ะครับคุณแอลครับบัดนี้เฮามาเฮ็ดจังซี่เฮา เกิดผลดีจังไดแน่นอน
ผลดีบ่คะ คืออยู่นี่ก็ตอนนี้มีรายได้ รายได้ตั้งแต่หกเดือนแล้วนะคะ
ครับ
ตั้งแต่หกเดือนแรกก็มี เริ่มมีรายได้แล้วค่ะ
อืม
มีจากข่า ตะไคร้
ครับ
กล้วย
ครับ
ค่ะ ฝรั่ง นี่
ครับ
บักสีดาเรานี่
อืม
ตอน ตอนนี้คือเข้าปีที่สองเนาะ ฝรั่งให้ผลผลิตตลอดเลยค่ะให้ผลผลิตมาเป็นปีค่ะ
ครับ ทั้งปีบ่
ทั้งปีค่ะ เก็บได้ทั้งปี
เก็บได้ทั้งปี
แม่นค่ะ ว่าแต่เราสิห่อมันทันบ่
อ๋อ ตัวนี้คือรายได้หลักของของสวนตอนนี้
แม่นค่ะแม่นค่ะ
นะครับ ก็คือการเกิดจากฝรั่งเนาะ
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือรายได้หลักของเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอาสุดท้ายเราอยากให้อ่าคุณแอลฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้อง เอา มือใหม่นะครับหลายๆคนเบิ่งคลิปคุณแอลแล้ว รู้จักรู้สึกว่าชื่นชมอ่ามีงานคนมีงานประจำแล้วก็มาเฮ็ดได้แบบนี้อะ
ค่ะ
ฝากพี่ฝากน้อง
ก็ ก็อยากฝากถึงผู้ที่เพิ่นกำลังสิเริ่มเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็อยากให้ลงมือซะ อย่าคิดโดน
ครับ
ค่ะ ลงมือ ลงมือทำคือคำตอบเลยค่ะ
ครับ
นี่แหละคือคำตอบ เป็นรายได้เลยค่ะ
นี่คือค่ะ เห็นรายได้เนาะ
แม่นค่ะ บางคนเพิ่นว่า โอ๊ย เฮ็ดตามกระแส
ครับ
ค่ะ เฮ็ดตามคลิป เฮ็ดตามเขาเฮ็ด
ครับ
สิเฮ็ดได้บ่ เฮ็ดก็ใช้แต่เงิน
ครับ
อ่า อันนี้ค่ะ
ต้น
ฝรั่งตอนเองนะคะ
อ๋อทำกับมือ
ใช่ค่ะ
ทำกับมือ
ซื้อ ซื้อ ซื้อต้น ต้นพันธุ์ ต้นพันธุ์เขามาประมาณสิบต้นนี่ล่ะค่ะแล้วที่เหลือก็คือตอน
ครับ ที่เหลือเฮาก็ขยายของเฮาเอง
แม่นค่ะขยายเองเลยค่ะบัดทีนี้ก็ได้เป็นสวนเลยค่ะ
อ๋อ เห็นหลายๆเนี่ยบ่แม่นว่าซื้อเขามาเด้
ค่ะ
นะครับเฮาขยายพันธุ์ของเฮาไปเรื่อยๆ
แม่นค่ะตอนเองอะ
โอ้นี่สุดยอดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้มีขยายบ่มีขยายเพื่อพี่เพื่อน้องบ่เพื่อเพื่อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยากได้ท่อนพันธุ์นำแหม
อ๋อ อนาคตสิเฮ็ดอยู่ค่ะ
อนาคตเออเว้าถึงเพิ่นอนาคตวางไว้จังไดกับสวนเฮา
แม่นค่ะเป็น อันนี้บ่คะ
ครับ
ก็คืออยากให้ หลักหลักเลยก็อยากให้มันเป็นที่พักของ ครอบครัวเราอันดับหนึ่งเลยเนาะ
ครับ อันดับอันดับแรกเนาะ
ค่ะ อันดับแรกเนาะก็ให้มีอยู่มีกิน
ครับ ให้มีอยู่มีกิน
ค่ะ
อยากได้หยังก็ ก็ได้กิน
แม่นค่ะ ให้มาตุ้มมาโฮมกันอยู่หม้องนี้
อ๋อ
ค่ะ นี่คือความสุขแรงเลยค่ะ ความสุขอีหลีค่ะ
อืม ความสุขอีหลีเนาะ
แม่นค่ะมันมันได้มากกว่าเงินทองเลยนะคะตรงนี้
นะครับ ครับ
ค่ะ
หมู่พวกมากก็ดีใจ
ได้ค่ะ มายินดีต้อนรับ
เนาะหมู่พวกมากก็ดีใจเพราะว่าอย่างว่าส่วนมาส่วนมากเขาสิเข้าเมืองกัน
ค่ะ แม่นค่ะ
นะครับ แต่ว่าเขาเขาคันมาสวนนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องสิเห็นความแตกต่างเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ มาเห็นต้นไม้มาเห็นผลไม้นะครับสิสามารถเก็บกินได้เลยนะครับบ่มีสารพิษนะครับ
ค่ะ
ถือว่าสุดยอดเอาฝากพิกัดให้พี่ให้น้องนะ
เอ่อ แปลงนี้นะคะ อยู่ที่บ้านหัวเลา หมู่หก
ครับ
ตำบลบก อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ครับผมผู้ใดอยากมาศึกษาดูงาน
อ๋อ ยินดีต้อนรับค่ะ
มามามาชมเนาะมาชมนะครับก็สามารถมาได้เอาฝากเบอร์นะ
ค่ะค่ะ เบอร์โทรนะคะ
ครับ
ศูนย์แปดแปด สามห้าเจ็ด เจ็ดเจ็ดห้าหก ค่ะ
ครับ สวนบุญเจริญ
สวนบุญเจริญสุขค่ะ
ครับสวนบุญเจริญสุขนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผู้ใดอยากมาศึกษาดูงานนะครับ มาเยี่ยมมาชมนะครับ คุณแอลเพิ่นกะ อ่ายินดีให้คำแนะนำนะครับ แต่ว่าคันอยากเจอก็ต้องมาวันหยุดเนาะวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ
ค่ะ ติดต่อมาก่อนก็ได้ค่ะ
ติดต่อมาก่อนนะครับเพราะว่าเพิ่นมีงานประจำรองรับอยู่นะครับมื้อนี้ขอขอบคุณคุณแอลครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ